การแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติในปีนี้ ถือว่าเป็นปีแรกเลยครับ ที่เราบรรดาทัพวอลเลย์บอลรุ่นใหม่ ได้โชว์ฝีมือกันได้อย่างเต็มที่ หลังจากที่รุ่นพี่ได้วางมือกันไปแล้วครับ และสาวๆก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยผิดหวัง โดยในคลิปนี้ผมได้รวบรวมผลงานต่างๆ ในการแข่งขันระหว่างปีมาให้ทุกท่านได้ดูกันดังนี้ครับ เริ่มกันที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชียทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 24-30 เมษายน ที่ประเทศคาซัคสถาน โดยที่ตัวแทนทีมสาวไทย Diamond Food Five Save Sport Club ทำผลงานรอบแรกอยู่ที่อันดับ 3 ชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 แต้ม โดยที่พวกเขาแพ้กับทีมเจ้าภาพ แพ้กูนิส 1-3 เซต แพ้กับอันชายวีซี 0-3 เซต โดยในรอบชิงอันดับ 3 Diamond Food Five Save Sport Club เอาชนะบอริสเอ็กเซน 3-1 เซต จบที่อันดับ 3 ในการแข่งขันครั้งนี้ ส่วนอันดับ 1 กูนิสวีซี อันดับ 2 อันชาย ซึ่งเป็นทีมจากเจ้าภาพครับ รายการต่อไปเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมที่ประเทศเวียดนาม ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 พฤษภาคม สาวไทยทีมแชมป์เก่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะ 4 แพ้ 0 มี 12 แต้ม ซึ่งในรอบแรกทีมสาวไทยเสียเซตให้กับเวียดนามไป 1 เซต และในรอบชิงชนะเลิศสาวไทยเอาชนะเวียดนามไป 3-0 เซต รักษาแชมป์ได้อีกครั้ง รายการต่อไปเป็นรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก แข่งขันระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 17 กรกฎาคม โดยที่ทีมสาวไทยไปแข่งขันที่ประเทศตุรกี ฟิลิปปินส์ และบัลแกเรีย โดยที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยทำผลงานในรอบแรกจบที่อันดับ 8 ชนะ 5 แพ้ 7 มี 15 คะแนน ซึ่งผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพบกับตุรกี และสาวไทยแพ้ไป 1-3 เซต และทำให้ไทยจบที่อันดับ 8 ส่วนแชมป์คืออิตาลี รองแชมป์คือบราซิล รายการแข่งขันรายการต่อไปคือวอลเลย์บอล AVC ครับ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 สิงหาคม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยที่ในรอบแรก ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต ชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต ชนะไต้หวัน 3-0 เซต รอบ 8 ทีมสุดท้าย ชนะฟิลิปปินส์ 3-1 เซต รอบรองชนะเลิศ แพ้จีน 2-3 เซต และรอบชิงอันดับ 3 ชนะเวียดนาม 3-0 เซต สาวไทยจบการแข่งขันที่อันดับ 3 ส่วนแชมป์คือญี่ปุ่น รองแชมป์จีน รายการแข่งขันในรายการต่อไปคืออาเซียนกรังด์ปรีซ์ แข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ซึ่งผลการแข่งขันไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต ชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต ชนะเวียดนาม 3-0 เซต ไทยคว้าอันดับหนึ่งไปครองในการแข่งขันครั้งนี้ รักษาแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย ส่วนอันดับ 2 เวียดนาม อันดับ 3 อินโดนีเซีย อันดับ 4 ฟิลิปปินส์ และรายการแข่งขันในรายการต่อไปคือวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 15 ตุลาคม ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ สาวไทยอยู่กลุ่มบีร่วมกับโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ และโครเอเชีย โดยที่ในรอบแรกไทยจบอันดับที่ 2 ชนะ 4 แพ้ 1 มี 10 แต้ม ซึ่งเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก โดยที่ชนะตุรกี 3-2 เซต แพ้กับโปแลนด์เจ้าภาพ 0-3 เซต ชนะโครเอเชีย 3-0 เซต ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต และชนะโดมินิกัน 3-2 เซต แต่ในรอบที่ 2 สาวไทยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ แพ้รวดทั้ง 4 นัด จบอันดับที่ 7 ชนะ 4 แพ้ 5 มี 11 แต้ม โดยที่ผลการแข่งขันชนะ 4 เป็นผลการแข่งขันจากรอบแรก ที่เอาคะแนนมานับรวมในรอบที่ 2 ครับ โดยที่ในรอบที่ 2 ไทยแพ้กับแคนาดา 1-3 เซต แพ้กับเยอรมัน 1-3 เซต แพ้กับเซอร์เบีย 0-3 เซต และแพ้กับสหรัฐอเมริกาเฉียดฉิวในนัดสุดท้าย 2-3 เซต จบการแข่งขันสาวไทยอยู่อันดับที่ 13 ส่วนแชมป์ได้แก่เซอร์เบีย รองแชมป์บราซิล อันดับที่ 3 อิตาลี ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลงานโดยรวมของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากในปีนี้ เนื่องจากว่าเป็นปีแรกที่ไร้ซึ่งรุ่นพี่เหล่าเซียน แต่ผมเชื่อว่าปีหน้า สาวๆของเราจะต้องทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ